รัตนจงกรมกัณฑ์ ว่าด้วย พระพุทธองค์ทรงเนรมิตที่จงกรมแก้ว ก็ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ในโลก ได้ประนมอัญชลี ทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคว่า สัตว์ทั้งหลายผู้มีกิเลสธุลีในตาน้อย มีอยู่ในโลกนี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอนุเคราะห์แสดงธรรมแก่หมู่สัตว์นี้ ขอพระสุคตเจ้าทรงโปรดแสดงธรรม ขอทรงแสดงอมตะบท ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นนายก ขอจงทรงโปรดอนุเคราะห์แสดงธรรมแก่สัตว์โลก พระตถาคต ผู้ไม่มีบุคคลเปรียบเสมอ ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้คงที่ ผู้ทรงความรุ่งเรือง ทรงไว้ซึ่งพระกายครั้งสุดท้าย ทรงเกิดความกรุณาในสัตว์ทั้งปวง พระผู้มีพระภาคผู้ศาสดา ได้ทรงสดับดังนั้นแล้ว ได้ตรัสว่า สัตว์เหล่าใด เงี่ยโสตลงฟัง ปล่อยศรัทธา เราจะเปิดประตูอมตะนิพพานแก่สัตว์เหล่านั้น ดูกระพรหม เราสำคัญไปว่า จะลำบากเปล่า จึงไม่กล่าวธรรมมีคุณอันละเอียดประณีตในหมู่มนุษย์ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐกว่ามุนี จะทรงอนุเคราะห์เวไนยสัตว์ เสด็จจากไม้อัชปาลนิโครธ เสด็จถึงพระนครพาราณสี โดยเสด็จดำเนินไปตามลำดับ ก็ในการนั้น พระผู้มีพระภาค ประทับบนบัลลังก์อันประเสริฐนั้น และทรงประกาศธรรมจักร คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ มรรคอันสูงสุด แก่ปัญจวัคคีย์ พระผู้มีพระภาค ทรงประกาศธรรมจักรนั้นแล้ว ฤาษีปัญจวัคคีย์เหล่านั้น คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ พร้อมด้วยหมู่เทวดาและพรหม18 โกฏ ได้ทำมาพิสมัยในการประชุมครั้งแรก ในการนั้น พระองค์ทรงแนะนำปัญจวัคคีย์แม้ทั้งหมด พร้อมด้วยหมู่พรหมและเทวดา 18 โกฏ ให้วิเศษตามลำดับ ด้วยพระธรรมเทศนาอย่างอื่น ทรงยังหมู่พรหมและเทวดาให้ได้โสดาปัตติผลในการประชุมครั้งแรก แล้วเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์โดยเสด็จดำเนินไปตามลำดับ พระองค์ผู้ประเสริฐกว่ามุนี ประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร ก็พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงสดับดังนั้น ได้เสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค มีบริวารเป็นอันมาก ประมาณ11 นหุต พระเจ้าพิมพิสารทรงบูชาพระผู้มีพระภาคด้วยประทีปของหอม ธูปและดอกไม้เป็นต้น ในสมาคมนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงกามาทีนวกถา ในเวลาจบเทศนา ครั้งนั้น ธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ 84,000 มีพระราชาเป็นประมุข พระพุทธบิดาได้ทรงสดับข่าวนั้น ทรงส่งทูตไป9 นาย ทูตเหล่านั้นพร้อมด้วยบริวาร 9,000 ทูลขอบรรพชากับพระมุนี ทูตเหล่านั้นและบริวาร 9,000 ได้บรรลุอรหัตผล ครั้งสุดท้ายกาลุทายีอมาตย์กับบริวาร 1,000 ถือเพศภิกษุแล้ว กราบทูลเชิญพระผู้มีพระภาค พระศากยมุนีผู้ประเสริฐ ทรงรับนิมนต์แล้ว เสด็จดำเนินไปตามทางใหญ่ เสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุ 20,000 พระองค์เสด็จถึงกรุงกบิลพัสดุ์โดยการเสด็จดำเนินไปตามลำดับ ได้ทรงกระทำปาฏิหาริย์ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำโรหิณี ประทับนั่งณท่ามกลางบัลลังก์นั้น ทรงแสดงมหาเวสสันดรชาดกธรรมเทศนาแก่พระพุทธบิดา ธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ 84,000 พระผู้มีพระภาคทรงพระดำริว่า พรหมเหล่านี้พร้อมด้วยเทวดาและมนุษย์ ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่านรชนนี้เป็นเช่นไร ทรงมีกำลังฤทธิ์และกำลังปัญญาเช่นไร ทรงมีกำลังพระพุทธเจ้าอันเป็นประโยชน์แก่โลกเช่นไร พรหมเหล่านี้พร้อมด้วยเทวดาและมนุษย์ ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่านรชนนี้เป็นเช่นนี้ ทรงมีกำลังฤทธิ์ และกำลังปัญญาเช่นนี้ ทรงมีกำลังพระพุทธเจ้าอันเป็นประโยชน์แก่โลกเช่นนี้ เอาละ เราจักแสดงกำลังพระพุทธเจ้าอันยอดเยี่ยม เราจักนิรมิตที่จงกรมอันประดับด้วยรัตนะในนภากาศ ภูมิเทวดา เทวดาชั้นมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี และเทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหม ต่างก็ยินดี ได้พากันส่งเสียงอื้ออึง แผ่นดินพร้อมด้วยเทวโลกสว่างไสว ที่อันมีในระหว่างโลก อันหนาแน่น ไม่มีอะไรปิด และความมืดทึบได้หายไป ในกาลนั้น พรหม พร้อมทั้งเทวดา คนธรรพ์ มนุษย์ และรากษส ได้เห็นปาฏิหาริย์อันอัศจรรย์แล้วกล่าวว่า รัศมีอันสว่างจ้าได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ และในโลกอื่น ทั้งเบื้องล่าง เบื้องบน และเบื้องขวาง ส่วนกว้าง พระศาสดาผู้อุดมกว่าสัตว์ ไม่มีใครประเสริฐยิ่งไปกว่า เป็นนายกชั้นพิเศษ อันเทวดาและมนุษย์บูชา ทรงมีอานุภาพมาก มีลักษณะบุญนับด้วยร้อย ทรงแสดงปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ ในสมาคมนั้น พระศาสดาผู้พิชิตมาร เสด็จเหาะขึ้นในนภาดลแล้ว ทรงนิรมิตขุนเขาสิเนรุ ให้เป็นที่จงกรมอันน่ารื่นรม ทวยเทพในหมื่นโลกธาตุมาประชุมกัน ในสำนักพระพิชิตมาร ถวายนมัสการพระตถาคตแล้ว กระทำพุทธบูชา ในกาลนั้น พระศาสดาผู้มีพระจักษุอุดมกว่านรชน เป็นนายกของโลก อันท้าวสหัมบดีผู้ประเสริฐกว่าเทวดาทูลอาราธนาแล้ว ทรงพิจารณาเห็นประโยชน์ดีแล้ว จึงทรงนิรมิตที่จงกรม เรียบร้อย สวยงาม ประดับด้วยรัตนะทั่วไป พระผู้มีพระภาคผู้เป็นนายกของโลก ทรงมีความชำนาญในปาฏิหาริย์3อย่าง คือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ทรงเนรมิตที่จงกรม เรียบร้อย สวยงาม ประดับด้วยรัตนะทั่วไป ทรงแสดงขุนเขาสิเนรุอันสูงสุดในหมื่นโลกธาตุ เป็นเสาเรียงตามลำดับ ในที่จงกรม อันสำเร็จด้วยรัตนะ พระพิชิตมารทรงนิรมิตที่จงกรมเกินกว่าพันที่ ล้วนแต่สำเร็จด้วยทองคำ ไว้รอบข้างรัตนจงกรม ทรงนิรมิตแผ่นทองคำ ติดอยู่ตามขื่อและเต้า ทรงนิรมิตไพรทีล้วนแต่ทองคำ ไว้ที่ข้างทั้งสอง รัตนจงกรมที่ทรงนิรมิต เกลื่อนไปด้วยแก้วมณี แก้วมุกดา และทราย สว่างไสวไปทั่วทิศ เหมือนพระอาทิตย์อุทัย พระชินสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนักปราชญ์มีลักษณะอันประเสริฐ 32 ประการ ทรงเปล่งพระรัศมีรุ่งเรือง เสด็จจงกรมอยู่บนรัตนจงกรมนั้น ทวยเทพทั้งปวงที่มาประชุมกัน ต่างก็โปรยปรายดอกมณฑารพ ดอกปทุม ดอกปาริชาติทิพย์ลงในที่จงกรม หมู่เทพในหมื่นจักรวาลได้เห็นเช่นนั้น จึงมาประชุมกัน ต่างก็ยินดีร่าเริง เบิกบานใจ หมอบลงถวายนมัสการ ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี และชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ได้เห็นพระศาสดาผู้เป็นนายกของโลก ต่างก็มีจิตเบิกบานโสมนัส พวกนาค ครุฑ หรือแม้กินนร พร้อมด้วยเทวดา คนธรรพ์ มนุษย์ และรากษส ต่างก็ได้เห็นพระศาสดา ผู้ทรงเกื้อกูลอนุเคราะห์โลก เหมือนดวงจันทร์ที่ขึ้นไปในนภากาศ อาภัสรพรหม สุภกิณหพรหม เวหัพพลพรหม และอกนิฏฐพรหม ต่างก็นุ่งผ้าขาวล้วนๆ ยืนประนมอัญชลี ต่างก็โปรยดอกมณฑารพห้าสี อันเจือด้วยกระแจะจันทร์ และพากันโบกผ้าอยู่ในอัมพรในการนั้น ต่างก็เปล่งเสียงว่า โอ พระพิชิตมารทรงเกื้อกูลอนุเคราะห์โลก พระองค์ผู้อุดมกว่าสัตว์ เป็นศาสดา เป็นยอด เป็นธง เป็นหลักชัย เป็นที่พึ่งอาศัย และเป็นประทีปของสัตว์ทั้งหลาย ทวยเทพผู้มีฤทธิ์มากในหมื่นโลกธาตุ ต่างก็ยินดี ร่าเริง เบิกบานใจ พากันแวดล้อมถวายนมัสการ เทพบุตรและเทพกัญญา ต่างก็เลื่อมใส มีใจยินดี พากันบูชาพระนราศพด้วยดอกไม้ห้าสี หมู่เทพเจ้าได้เห็นพระศาสดา ต่างก็เลื่อมใส มีใจยินดี พากันบูชาพระนราศพด้วยดอกไม้ห้าสี เปล่งเสียงว่า ความอัศจรรย์ โอ ขนพองสยองเกล้าไม่เคยมีในโลก ความอัศจรรย์ขนพองสยองเกล้าเช่นนี้ ไม่เคยเป็น เทพเจ้าเหล่านี้อยู่ในภพของตนของตน ได้เห็นความอัศจรรย์ในนภากาศแล้ว พากันร่าเริงเป็นอันมาก เทพเจ้าที่อยู่ในนภากาศ พื้นดิน ป่า หญ้า และที่ประจำดวงดาว ต่างก็ยินดี ร่าเริง เบิกบานใจ พากันประนมอัญชลีนมัสการ แม้พวกนาคที่มีอายุยืน มีบุญ มีฤทธิ์มาก ได้เห็นอัศจรรย์ในนภากาศแล้ว ต่างก็ยินดี มีจิตเบิกบาน ถวายนมัสการบูชาพระศาสดา ผู้อุดมกว่านรชน บรรเลงสังคีตตีกลองกันอยู่ ในอากาศกลางหาว ได้เห็นอัศจรรย์ในนภากาศแล้ว ต่างก็ประโคมสัง บันเดาะ และมโหระทึก อยู่ในอากาศ เปล่งเสียงว่า วันนี้ความอัศจรรย์ไม่เคยมี ขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่เรา เราได้ความสำเร็จประโยชน์ยั่งยืน ขณะปรากฏแก่เราแล้ว เพราะได้ฟังว่า พุทโธ นาคเหล่านั้นเกิดปีติในขณะนั้น ต่างก็ยืนประนมอัญชลี เปล่งเสียงว่า พุทโธ พุทโธ หมู่สัตว์ต่างๆ ในท้องฟ้า ต่างก็ประนมอัญชลี เปล่งเสียงหึ่งหึ่ง เสียงสาธุการ และเสียงโห่กึกก้อง นาคทั้งหลายต่างก็เปล่งเสียงประสานขับร้อง ประโคม ปรบมือ ฟ้อนรำ และต่างก็โปรยปรายดอกมณฑารพห้าสี อันเจือด้วยกระแจะจันทร์ ลงมาบูชา เปล่งเสียงประกาศว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า ลายจากที่พระบาทยุคนของพระองค์ฉันใด ธงชัย ธงปฏากวิเชียรก็ลอยเด่นอยู่ฉันนั้น ไม่มีใครเสมอด้วยพระรูป ศีล สมาธิ และปัญญาของพระองค์ ในการประกาศธรรมจักร ไม่มีใครเสมอด้วยวิมุตติ กำลังกายของนาค10 นาค เป็นพระกำลังกายปกติของพระองค์ในการประกาศธรรมจักร ไม่มีใครเสมอ ด้วยกำลังพระฤทธิ์ของพระองค์ ท่านทั้งหลายจงนมัสการพระมหามุนีผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติทุกอย่าง ทรงประกอบด้วยองคุณทั้งปวง มีพระกรุณาเป็นนาถของโลก พระองค์ย่อมควรแก่การอภิวาท การชมเชย การไหว้ การสรรเสริญ การนมัสการ และการบูชาทุกอย่าง ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า พระองค์เป็นผู้ประเสริฐที่สุดกว่าบุคคลผู้ไหว้ และผู้ควรไหว้ในโลก ไม่มีใครเสมอกับพระองค์ พระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก เป็นผู้ฉลาดในสมาธิและฌาน สถิตณเขาคิชกูฏ ได้เห็นพระองค์ผู้เป็นนายกของโลก มองดูพระนราศพงาม เหมือนพระยารังมีดอกบานสะพรั่ง เหมือนพระจันทร์ในท้องฟ้า และเหมือนพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยง เห็นพระองค์ผู้นายกของโลก ผู้แวดล้อมด้วยรัศมีด้านละวา งามดังต้นไม้ประจำทวีปอันรุ่งเรือง เหมือนพระอาทิตย์อุทัยส่องแสงอ่อนๆ พระสารีบุตรได้นิมนต์พระภิกษุขีณาสพ500 รูป ผู้ทำกิจเสร็จแล้ว ผู้คงที่ ผู้ปราศจากมลทิน ให้มาประชุมกันในขณะนั้น กล่าวว่า พระพิชิตมาร ทรงแสดงปาฏิหาริย์อันจะยังโลกให้เลื่อมใส แม้เราทั้งหลาย ก็จะไปถวายบังคมพระองค์ในที่นั้น มาเถิด เราทั้งปวงจักไป จักทูลถามพระองค์ เราจะไปเฝ้าพระองค์ผู้เป็นนายกของโลก ให้พระองค์บรรเทาความสงสัยให้ พระภิกษุผู้มีปัญญาสำรวมอินทรีย์เหล่านั้น รับว่า สาธุ แล้วต่างก็ถือบาตรและจีวร พากันรีบร้อน เข้าไปเฝ้าพระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก พร้อมด้วยพระขีณาสพผู้ปราศจากมลทิน ผู้ฝึกตนด้วยการฝึกอันอุดม พากันไปเฝ้าด้วยฤทธิ์ พระสารีบุตรผู้เป็นเจ้าคณะใหญ่ แวดล้อมด้วยภิกษุเหล่านั้น เข้าไปเฝ้าด้วยฤทธิ์ เปรียบเหมือนเทวดาลอยมาในอากาศ พระภิกษุเหล่านั้น ผู้มีวัดอันงาม มีความเคารพยำเกรง ไม่ไอ ไม่จาม พากันเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้า ครั้นเข้าเฝ้าแล้ว ได้เห็นพระสยามภูวีระเจ้าผู้เป็นนายกของโลก ลอยเด่นอยู่ในนภากาศ เหมือนพระจันทร์ในท้องฟ้า ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก ดังต้นไม้ประจำทวีปอันรุ่งเรือง เหมือนสายฟ้าในอากาศ ดุจพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยง พระภิกษุทั้ง500 องค์ ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก ดังห้วงน้ำอันใสแจ๋ว ดังดอกบัวบาน ต่างก็ยินดี ร่าเริงบันเทิงใจ ประนมอัญชลี หมอบลงถวายนมัสการแทบพระบาทพระศาสดา พระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก เสมอเหมือนโลกพิภพ ฉลาดในสมาธิและฌาน ถวายบังคมพระศาสดาผู้เป็นนายกของโลก พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก ไม่มีใครเสมอด้วยกำลังฤทธิ์ เปรียบด้วยดอกนิลุบล เหมือนเมฆในฤดูฝนคำรนอยู่ แม้พระมหากัสสปะเถระ ผู้เปรียบด้วยทองคำสีรุ่งเรือง พระศาสดาทรงชมเชยสรรเสริญ ตั้งไว้ว่าเป็นยอดในธุดงคคุณ พระอนุรุทธเถระผู้เป็นเจ้าคณะใหญ่ เลิศกว่าบรรดาภิกษุ ผู้มีจักษุทิพย์ เป็นพระญาติผู้ประเสริฐของพระผู้มีพระภาคสถิตอยู่ไม่ไกล พระอุบาลีเถระ ผู้ฉลาดในอาบัติ อานาบัติ สเตกิจฉา พระศาสดาทรงสรรเสริญตั้งไว้ว่าเป็นผู้เลิศในฝ่ายวินัย พระเถระผู้เป็นบุตรของนางมันตานี ปรากฏว่าชื่อปุณณะ ผู้แทงตลอดอัตธรรมอันสุขุมละเอียด ประเสริฐกว่าภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก พระมุนีมหาวีระเจ้าผู้ทรงฉลาดในอุปมา ผู้ตัดความสงสัย ทรงทราบวาระจิตของท่านเหล่านั้นแล้ว จึงตรัสพระคุณของพระองค์ว่า ชนเหล่าใด ไม่รู้สัตตนิกาย โอกาส และจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด ในสี่อสงไขยโกฏได้ ชนเหล่านั้น ก็ไม่สามารถจะรู้พระพุทธญาณอันไม่มีเปรียบได้การแผลงฤทธิ์ของเรานี้ จะอัศจรรย์อะไรในโลกเล่า ความอัศจรรย์อันไม่เคยมี หน้าขนพองสยองเกล้าอย่างอื่น มีอีกมากในการใด เราอยู่ในชั้นดุสิตในการนั้น เราชื่อว่า สันดุสิต เทวดาในหมื่นจักรวาลมาประนมอัญชลีเชิญเราว่า ข้าแต่ท่านผู้มีเพียรใหญ่ เวลานี้เป็นการสมควร ที่ท่านจะเกิดในครรภ์พระมารดา ขอเชิญตรัสรู้อมตะบท ช่วยรื้อขนสัตว์พร้อมด้วยเทวดาให้ข้ามเถิด ขณะเมื่อเราจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงสู่ครรภ์นั้น แผ่นดินในหมื่นโลกธาตุย่อมหวั่นไหว ขณะเมื่อเรามีความรู้สึกตัว ประสูติจากครรภ์พระมารดานั้น ทวยเทพในหมื่นโลกธาตุเปล่งเสียงสาธุการ หวั่นไหว ในการลงสู่ครรภ์ประสูติและออกบวช ไม่มีใครเสมอด้วยเรา เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในการตรัสรู้ และในการประกาศธรรมจักร โอ ความอัศจรรย์มีในโลก เพราะพระพุทธเจ้ามีคุณมาก หมื่นโลกธาตุหวั่นไหวหกครั้ง มีรัศมีสว่างจ้าน่าอัศจรรย์ ขนพองสยองเกล้า ก็สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคผู้พิชิตมาร เชษฐบุรุษของโลก ประเสริฐกว่านรชน ทรงจงกรมด้วยฤทธิ์ แสดงให้โลกพร้อมทั้งเทวโลกเห็น พระศาสดาผู้เป็นนายกของโลก เสด็จจงกรมอยู่ณที่จงกรมนั่นเอง ตรัสตอบ ไม่เสด็จกลับในระหว่าง เหมือนดังเสด็จจงกรมอยู่ในที่จงกรม5 ศอก พระสารีบุตรผู้มีปัญญามากในสมาธิและฌาน ถึงความบริบูรณ์ด้วยปัญญา ได้ทูลถามพระศาสดาผู้เป็นนายกของโลกว่า ข้าแต่พระมหาวีรเจ้าผู้อุดมกว่านรชน อภินิหารของพระองค์เช่นไร พระองค์ทรงปรารถนาพระโพธิญาณอันอุดมในการไร ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขาเป็นเช่นไร ข้าแต่พระมหาวีรเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก บารมี10เป็นอย่างไร อุปบารมี10และปรมัตถบารมี10บริบูรณ์อย่างไร เพราะทรงอธิษฐานกรรมอะไร จึงเป็นอธิบดีเช่นไร เป็นบารมีได้เช่นไร นักปราชญ์เช่นไร มีในโลก เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นเช่นไร พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธการกธรรมให้บริบูรณ์เช่นไร พระศาสดาผู้มีพระสุรเสียงไพเราะดังนกการะเวก อันพระสารีบุตรทูลถามแล้ว ทรงพยากรณ์ให้เย็นใจ และทรงยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ยินดี พระศาสดาทรงประกาศประโยชน์แก่โลกที่พระพุทธเจ้าในอดีตทรงแสดงไว้ ทรงชมเชยอันพระพุทธเจ้าทรงนำสืบกันมา ด้วยพระพุทธญาณที่ไปตามปุพเพนิวาสญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกว่า ท่านทั้งหลาย จงทำจิตให้เกิดปีติและปราโมทย์ ให้บรรเทาลูกศร คือความโศก ให้ได้สมบัติทั้งปวงแล้ว จงฟังเรา ท่านทั้งหลาย จงดำเนินไปตามมรรค อันเป็นเครื่องย่ำยีความเมา บรรเทาความโศก เปลื้องตนจากสงสาร เป็นที่สิ้นทุกข์ทั้งปวงโดยความเคารพเถิด จบ รัตนจงกรมกัน